ตำนานฮิโกโบชิกับโอริฮิเมะในวันทานาบาตะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว G Zone แฟนตัวยงคนรักโคนันนะคะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดซึ่งในญี่ปุ่นจะตรงกับวันทานาบาตะ ซึ่งในโคนันเองก็เคยพูดถึงวันทานาบาตะเหมือนกันนะคะ ในโคนันเมจิกไฟที่สามชินอิจิกับรันกับความทรงจำไพ่นกกระจอกและเทศกาลทานาบาตะ ดังนั้นนะคะวันนี้แอดมินจึงจะมาเล่าตำนานของวันทานาบาตะให้เพื่อนๆฟัง ก่อนที่จะหมดวันนี้ไปค่ะ ชาวญี่ปุ่นเชื่อกันว่าวันทานาบาตะนั้นเป็นวันแห่งความสุขสมหวังของดวงดาวสองดวง ได้แก่ดาวเวก้ากับดาวอันแตนะคะ ที่เป็นตัวแทนของเจ้าหญิงกับคนเลี้ยงวัว คู่รักที่พลัดพรากจากกัน โดยมีแม่น้ำแห่งสวรรค์อามาโนะคาวะ หรือทางช้างเผือกกั้นพวกเขาทั้งสองเอาไว้ ทั้งสองคนจึงมีโอกาสได้ข้ามทางช้างเผือกมาพบกัน ได้แค่ปีละครั้งในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ชาวญี่ปุ่นจึงถือกำเนิดวันทานาบาตะขึ้นมาค่ะ โดยตำนานนี้นะคะมีอยู่ว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ด้านเหนือของทางช้างเผือกนะคะ ซึ่งญี่ปุ่นเรียกกันว่าอามาโนะคาวะ มีลูกสาวของกษัตริย์ผู้ครองสวงสวรรค์นะคะ ชื่อว่าโอริฮิเมะ นางเป็นผู้ที่มีความสามารถทอผ้าได้อย่างงดงาม เป็นที่ชื่นชอบของผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นพ่อจึงสั่งให้เจ้าหญิงโอริฮิเมะทอผ้าอยู่ตลอดเวลา จนเจ้าหญิงไม่มีโอกาสที่จะได้ไปพบใคร หรือมีโอกาสตกหลุมรักเหมือนคนอื่นๆแต่ต่อมานะคะ นางก็ได้มีโอกาสพบเจอกับฮิโกโบชิ คนเลี้ยงวัวที่อาศัยอยู่อีกฟากหนึ่งของอามาโนะคาวะ และทั้งสองก็เกิดหลงรักกัน และได้แต่งงานกันในที่สุด หลังจากแต่งงานนะคะ โอริฮิเมะก็ไม่ทอผ้าอีก ส่วนฮิโกโบชิก็ไม่ไปเลี้ยงวัว ปล่อยให้วัวนะคะวิ่งเพ่นพ่านไปทั่วสวรรค์ กษัตริย์แห่งสวรรค์จึงทรงกลิ้วมาก เลยจับทั้งคู่แยกจากกัน โดยให้อยู่กันคนละฟาก โดยมีแม่น้ำแห่งสวรรค์อามาโนะคาวะหรือทางช้างเผือกกั้นพวกเขาเอาไว้ ฝ่ายเจ้าหญิงโอริฮิเมะโศกเศร้าเสียใจเป็นอันมาก จึงร้องขอต่อพระบิดา ให้ตนได้พบกับฮิโกโบชิคนรักของเธออีก ผู้เป็นพ่อก็สงสารและใจอ่อนนะคะ จึงอนุญาตให้ทั้งคู่ได้พบกัน ปีละครั้งในวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดของทุกๆปีนะคะ ซึ่งก็คือวันทานาบาตะ โดยให้ข้อแม้ว่าโอริฮิเมะจะต้องกลับมาขยันทอผ้าให้เสร็จ จึงจะได้พบกับฮิโกโบชิสามีในวันทานาบาตะนี้ค่ะ แต่ถึงแม้ทั้งคู่จะได้พบกันนะคะ แต่ก็ไม่อาจโอบกอดหรือแสดงความรักต่อกันได้ เพราะมีทางช้างเผือกกั้นทั้งคู่เอาไว้นะคะ เจ้าหญิงจึงได้แต่นั่งร้องไห้เสียใจในวาสนา แล้วต่อมาก็มีฝูงนกกางเขนบินผ่านมา ด้วยความสงสารนะคะ ฝูงนกกางเขนจึงอาสาใช้ปีกของพวกเขาทำเป็นสะพานให้ทั้งคู่ได้ข้ามไปพบกันค่ะ แต่หากในวันทานาบาตะปีใดนะคะ เกิดฝนตกฝูงนกกางเขนนั้นก็จะไม่สามารถบินมาได้ ทำให้เจ้าหญิงโอริฮิเมะและฮิโกโบชินะคะ ต้องรอไปอีก จนกว่าจะถึงวันทานาบาตะในปีต่อไป ในวันทานาบาตะนี้นะคะ ชาวญี่ปุ่นจะตัดกิ่งไผ่มาปักไว้และเขียนคำอธิษฐานห้อยกับกิ่งไผ่ เพราะเชื่อว่าคำอธิษฐานจะสมหวัง เหมือนกับที่เจ้าหญิงโอริฮิเมะและฮิโกโบชิสมหวังและได้มาพบกัน โดยนิยมเขียนคำอธิษฐานลงบนกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ห้าสี โดยความหมายของกระดาษแต่ละสีก็คือ กระดาษสีฟ้านะคะจะหมายถึงความสุขและความโชคดี กระดาษสีชมพูนะคะหมายถึงความรัก กระดาษสีแดงจะหมายถึงความสำเร็จ กระดาษสีเหลืองหมายถึงเงินทองและความมั่งคั่ง และกระดาษสีเขียวจะหมายถึงความสมหวังในด้านการทำงานและการเรียนค่ะ เมื่อเขียนคำอธิษฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำไปห้อยบนกิ่งไผ่ พร้อมด้วยของประดับอื่นๆ เช่น กระดาษตัดเป็นรูปคล้ายๆโซ่แทนสัญลักษณ์ของทางช้างเผือก วันรุ่งขึ้นนะคะ ก็จะนำกระดาษอธิษฐานเหล่านี้ไปลอยน้ำค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชาวบ้านยังนิยมใส่ชุดประจำชาติ เช่น ชุดยูกะตะ เดินกันทำให้บรรยากาศดูสดใสคลึกครื้นขึ้นอีก แถมปัจจุบันนะคะ ยังมีการเพิ่มขบวนพาเหรดสวยๆ มีการจุดพลุ และอาหารแผงลอย รวมถึงขายของที่ระลึกหลากหลายกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากของพวกนี้แล้วนะคะ ยังสามารถชิมอาหารอร่อย เดินไปพลางดูไปพลางได้อีกด้วยค่ะ ถือได้ว่าเทศกาลทานาบาตะนี้มีความสนุกแบบครบวงจรเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าวันนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะยังไม่เชื่อในปาฏิหาริย์ของดวงดาว แต่ถ้ามองดวงดาวแล้วขอพรดูสักครั้งหนึ่ง ท่ามกลางบรรยากาศและความศรัทธาเต็มเปี่ยม ที่เกิดขึ้นในเทศกาลทานาบาตะ ไม่แน่นะคะว่าเพื่อนๆอาจจะเจอปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวเองอย่างไม่คาดฝัน เหมือนกับที่ฮิโกโบชิและโอริฮิเมะได้ปาฏิหาริย์นั้นค่ะ